คุณภาพไปพร้อมๆกับการเพิ่มผลิตภาพ
เอาเริ่มใหม่เลย
เช่นการเปลี่ยนแปลงการประกอบชุดอุปกรณ์
เอามาเอามาดูก่อน
ไป
การขับเคลื่อนของ จี เอ็ม ที่ทำให้ผลิตภาพ
หน่วยวิจารณ์
สูงขึ้นตามต้นทุนลดลงขณะเดียวกันคุณภาพก็เพิ่มขึ้น
บ่มี วิจารณ์โดยบ่ให้คนกันถือว่า
ประการที่สาม
เบิ่งดูมันถือว่า
คุณภาพของสินค้าช่วยลดความเสี่ยงทางด้านการเงิน
หัวข้อมันอ่านเบิ่งแล้วมันถือว่า
และและ
ยัง ถามผู้รู้
และทางด้านศีลธรรม
ถูกไหม
งอกหน้าแน่
ความสำคัญเหล่านี้
โอเคใช่ไหม
ทำให้ไปสู่คำถามอันหนึ่งคือคุณภาพคืออะไร
เอามัน
ระดับหรือ
ให้นักศึกษาอธิบายความแตกต่างของสินค้าและบริการ
รูปแบบใดที่ดีที่สุดสำหรับผลิตภัณฑ์ เราจะเข้าถึงเป้าหมายคุณภาพได้อย่างไร
อธิบายของตัวสินค้านี่
กลุ่มของปรมาจารย์ด้านคุณภาพ
อธิบายคุณภาพสินค้าก่อนอธิบายบริการก่อนแล้วค่อยไปถึงความแตกต่าง
พวกเขาทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องเหล่านี้ และบอกพวกเขา และพวกเขาก็ได้พัฒนาและหากินจนประสบผลสำเร็จในเรื่องคุณภาพ
แบ่งตรงนี้โอเค โอเค
ค่ะ
และผลิตที่หลากหลาย
ก็ไม่อยากให้จบนะ
โซน่าหน้าโซน่าหน้าไม่มีใครไปช่วยมันเลย
อาจารย์อ่านง่ายกว่าเยอะ
คุณภาพผลิตภัณฑ์คืออะไร
ถ้าไม่รู้นะ
ทุกวันนี้สภาพแวดล้อมของธุรกิจ
ถูกไม่ถูกแค่นั้น
ไม่ได้บอกได้ไงหนูไม่ใช่อาจารย์
ในระดับโลก โดยเฉพาะไม่ว่าองค์องค์การใด จะเน้นถึงเรื่องคุณภาพที่ประเมินต่ำหรือมองข้ามในเรื่องนี้ไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ตามนะคะ ผู้นำธุรกิจทุกทุกทุกธุรกิจกล่าวถึงเรื่องคุณภาพว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่จะสร้างกำไรในระยะยาว และทำความสำเร็จมาสู่องค์องค์การ เช่นทางด้านคุณภาพชีวิต คุณภาพของการศึกษา คุณภาพบัณฑิต และคุณภาพทางด้านการบริการ และเหตุผลทำไมเรื่องของคุณภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญต่อธุรกิจและผู้บริโภค
ก็ประมาณถือก็อธิบายความแตกต่าง
หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อปริมาณการบริโภคสินค้าและการบริการขยายตัวรวดเร็วในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ
เอาไปยัง
ด้วยข้อสันนิษฐานว่า เขาได้ของที่ดีที่สุด
ผมไม่
เท่าจะ
ไม่
หาได้และคิดว่าสินค้านั้นมีคุณภาพ อย่างอย่างไรไม่ต้องสงสัยคำว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นที่ประจำอยู่บนตราสินค้าเป็นคำที่น่าหัวเราะ จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ อันเกิดจากการแข่งขันต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ความหมายของคำว่าคุณภาพนะคะ คือขั้นหรือระดับความดีเลิศหรือความหมายที่เป็นเป็นทางการของ เอ เอ็น เอส ไอ ได้ให้ความหมายว่า รูปลักษณ์และลักษณะทั้งปวงของผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งนั้น มีความสามารถสร้างความพอใจให้แก่ความต้องการ ส่วนความหมายอื่นๆ ก็มีสุดแท้แต่จะให้คำนิยามของมุมมองแต่ของละคนนะคะ
ทำไมมันรอค่ะ
บอกเครื่องเรียนจะจะทายไปหากันเนี่ย
คุณภาพจากมุมมองของผู้บริโภค
คุณภาพเท่ากันหมด
องค์องค์องค์การธุรกิจที่ผลิตสินค้าหรือบริการที่
ไก่มันสวยเนาะ
สวยนะดำมืด
มันมืดเฉยๆแต่ว่ามันสวย
บริการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้า คุณภาพเป็นปัจจัยหลักในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการของลูกค้า
มันออกจากหุ่นดี
ลูกค้ารู้ว่าบริษัทไหนผลิตสินค้าที่มีคุณภาพดีกว่าบริษัทอื่น
เขียนแล้วเขียนแล้วแล้วส่ง
เอาอันแรก
ซึ่งความหมายว่าบริษัท
ออนครับ
ไม่เอาสายแรกพูดตอนนี้แต่ดีแล้ว
ต้องพิจารณาให้ดีว่า ลูกค้านิยามคำว่าคุณภาพอย่างไร
แก้ม
เขาว่ามันไม่ถูก
ผู้บริโภคคือส่วนที่สำคัญที่สุดของสายการผลิต
เขาว่ามันไม่ถูก
ใช่ว่า
ช่วงนี้
และความตั้งใจ
ทำไมถึงไม่รู้
มันอ่านตรงนี้
ที่จะจ่ายเงินเพื่ออะไร
มันอ่านตรงนี้เขียนไปครับกับผู้เขียนมันคือกันคล้ายๆกัน
ผลก็คือนิยามของคุณภาพจึงเป็น ความเหมาะสมกับความตั้งใจ
แต่บ่คือกันบ่คือ
ให้ผลิต ตั้งใจใช้ผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือเหมาะสมกับการใช้
มาสายกว่าเพื่อนเลยค่ะคนนี้
เข้าห้องผิดเปล่า อย่าแซวอย่าแซว
และปัจจัยที่สำคัญคือมิติของคุณภาพ ลักษณะของคุณภาพในผลิตภัณฑ์มีหลายมิติมากนะคะ เพราะผลิตภัณฑ์ได้ให้ความพึงพอใจและคุณค่าแก่ลูกค้าได้ในหลายวิธีมากมาย
โจออกไปยืนข้างหน้าเลยไปไปยืนเป็นเพื่อนมันเลยไป
รูปลักษณ์ของผลิตภัณฑ์บางอย่าง มีลักษณะเป็นเชิงปริมาณ
ไป ไปเร็ว
ง่ายต่อการวัด
อย่าขีดนะไม่ขีดนะ
มิติเฉพาะของคุณภาพ
เจ้า เอายกตัวอย่างสินค้ามาเลย
มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับลูกค้าในรูปแบบ
เจ้าบ่ได้ยกตัวคำว่าสินค้าคือสินค้ามีความหมายของสินค้า
และหลากหลายผลิตภัณฑ์ แต่เราอาจจำแนกคุณภาพได้หลายอย่างดังนี้นะคะ
ความหมายของบริการ มันความว่าสินค้ากับบริการความแตกต่างกัน ลักษณะความคิดของเจ้าเนี่ยเพิ่นแรกมันสินะ ความคิดของเพิ่น คนตีโจทย์บ่ได้สิ เพิ่นตีโจทย์ว่า ความหมายของสินค้าว่า
หนังสือ
บริการออกมาแล้วก็บอกความแตกต่างระหว่างสินค้ากับบริการ
ข้อหนึ่งมิติความสามารถ
แต่เจ้าเอาสินค้าโรงพยาบาล
ความสำคัญอันดับแรกสำหรับลูกค้า
เปรียบ
ไปเลย
คือ
เทียบกัน
สินค้าหรือ
สินค้าแบบเปรียบเทียบกันว่าสองยี่ห้อมันดียังไง
บริการนั้นสามารถใช้งานได้สอง ความหลากหลายหรือชนิดของรูปลักษณ์
แต่ตัวนี้ ความหมาย ความหมายว่า
หน้าที่การใช้งานของสินค้าหรือบริการสำคัญที่ลูกค้าสนใจ
สอง
หานาทีเราได้ไกลอ่ะ ออก
สเตอริโอ
สินค้าคือหยังบริการคือหยังความแตกต่างของสินค้า
หรือระบบเสียงสองภาษา สาม ความเชื่อถือได้
มีแต่พวกหน้าใหญ่เลย
และความคงทน
แม่นแม่นเนาะ
ความเชื่อถือได้นั้นวัดโดยผลิตภัณฑ์นั้นสามารถทำงานได้ตามปกติภายใต้ข้อตกลง
แต่ว่าถือใบขับขี่
ถ่าตอนจบ
ตามปกติ สำหรับการให้บริการความคงทนอาจจะวัดจากความปัจจุบันทันด่วนหรือการให้บริการที่ทันสมัยเสมอ
ไม่มาไม่มา
สี่
อืม
ความสามารถใน
เฮ็ด
อ่ะ
การซ่อมบำรุงและความ
ผิดแล้ว
อ่ะเอาอย่างละบัด
สามารถในการให้บริการ
เขาว่าผิดเขาว่าผิด
เอาให้จังไดละบัดตอนนี้
นะ
ความสำคัญของมิติเหล่านี้อาจเป็นการฝึก
เพราะว่า เขาอธิบายว่า
ฝึกอบรมให้กับลูกค้าช่วยเหลือ
ให้ ให้เขียนว่า
มันแตกต่างกันอย่างไร
ความช่วยเหลือที่จัดให้เช่นการจัดคู่สายโทรศัพท์
สินค้าคือหยัง การบริการคือหยังการ
คือหยัง
หรือ
ความแตกต่าง
เอ้ย
กับสินค้าและบริการ
ระหว่างสินค้ามันคือหยัง
การจัดสายโทรศัพท์ด่วนเพื่อการติดต่อ
แต่อันนี้อันนี้พี่อธิบายว่าสินค้าแตก
สินค้าแตก
ลูกค้าที่ต้อง
แตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันจั่งใด
สามารถในการหาอะไหล่เปลี่ยน
แม่นบ่เออมันเลยผิด
เขียนใหม่เรา
ทดแทน
ข้อสองถูกแล้วแมันบ่
เออถูกแล้ว
ห้า ลักษณะ
ออกไปยืนอยู่เป็นเพื่อนมันน่ะ
ที่วัดได้จากประสาทสัมผัส
จิตใจวะ
ไป
โทรศัพท์ไป
ของพี่
ในแต่ละผลิตภัณฑ์ลักษณะที่วัดได้จากประสาทสัมผัสเช่น ลักษณะกายนอก
ดู ดูบทที่เจ็ดน่ะ
ความรู้สึกนะคะกลิ่น
เราออกไปยืนเป็นเพื่อนมันไป
รสชาติ
ฮะ
แต่อาหารด้านสุขภาพซึ่งอาจจะ ไม่ได้พิจารณาในเรื่องรสชาติได้คือสินค้า
อาจารย์คะเขาคิดว่าอาจารย์เป็นเด็กค่ะ
ที่มีคุณภาพสูง หก ข้อปฏิบัติด้านจริยธรรมและภาพลักษณ์
ข้างหน้าสุดน่ะ
ตัวอย่าง โดยเฉพาะ สินค้าด้านบริการการรับรู้ของลูกค้าในในเรื่องความอ่อนโยนความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบของผู้ผลิตในเรื่องมิติคุณภาพ มิติคุณภาพของการบริการ
หกนาทีแล้ว หกนาทีเราเดี๋ยวมันออกไป
มีทั้งหมด หกข้อนะคะข้อที่หนึ่ง
ที่เจ็ดนะบทที่เจ็ด
เวลาและกาลเทศะสองความสมบูรณ์
ดูบทที่เจ็ด อืม
สามความสุภาพ
หน้าสุดท้ายเลย
สี่ความสม่ำเสมอ
อืมท้ายๆเลย
ห้าการเข้าถึงและการอำนวยความสะดวก หกความแม่นยำเจ็ดการตอบสนองทันทีอันนี้คือเป็นปัจจัยหลักของการบริการเพื่อเพื่อจะ ได้ผลตอบรับมาคือเป็นการแบบว่าเหมือนคุณภาพของด้านการบริการที่จะทำให้ลูกค้าประทับใจนะคะ
จับโอ้เพื่อน
ส่วนข้อคิดคิดเห็น สิบสี่ข้อของ เดมมิ่ง หนึ่ง ตั้งจุดมุ่งหมายเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์และบริการอย่างสม่ำอย่างเสมอต้นเสมอปลาย สอง ยอมรับปรัชญาใหม่เกี่ยวกับคุณภาพ สาม เราต้องการคุณภาพจากภายใน ต้องการความบกพร่องมากกว่าที่จะตรวจจับตรวจตรวจจับและตรวจสอบอย่างมโหฬาร สี่ การซื้อส่วนประกอบอยู่บนพื้นฐานของคุณภาพไม่ใช่ราคา ห้า ค้นหาปัญหาและปรับปรุงระบบการผลิตให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หก จัดให้มีการปรับปรุงการฝึกอบรมสอนคนงานให้ทำงานได้ถูกต้อง เจ็ด สร้างภาวะผู้นำ
เรื่องอะไร
เพื่อให้หัวหน้าได้ช่วยปรับปรุงคนงานมากกว่าที่จะลงโทษ หรือว่าสั่งงานอย่างเดียวนะคะ
เดี๋ยวเป็นวะ
แปด อย่ากลัวเมื่อทุกคนทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ไม่
เพื่อ บริษัท เก้า ขจัดอุปสรรค
เออบอกเนี่ยส่ง
วางแผนคนในแผนกที่ต่างกันนั้น
เห็นเจ้าของนี่มันใจอะไรเนี่ย
เราทำงานกันเป็นทีม
เพราะอะไร
สิบ จัดเป้าหมายเป็นตัวเลข รูปภาพและสโลแกน
ใส่ร้ายแบบ
โดยหาโดยถามหาผลิตภาพระระระดับใหม่โดยที่ไม่ได้ให้วิธีการปรับปรุงให้ดีขึ้น สิบเอ็ด กำหนดมาตรฐานการทำงานภายใต้โควต้าที่เป็นตัวเลข
นู้นไง
สิบสอง เคลื่อนย้ายอุปกรณ์เคลื่อนย้ายอุปสรรค
โอ้พอแล้ว
ซึ่งอยู่ระหว่างคนทำงาน
ซูมซูมซูม
กับ
โอ้ยก็รีซูมไหม
ความภาคภูมิใจของทักษะฝีมือ
ซูมไหม
สิบสาม จัดตั้งโปรแกรมที่กระฉับกระเฉงในการให้ความรู้และให้
ที่เจ็ดไปไหน
เข้าอบรมใหม่
เจ็ดที่แปด
สิบสี่
ความเสี่ยงและทำเลที่ตั้ง
จะต้องดำเนินการทำโปรแกรมใหม่ๆ ทั้งหมดนะคะ ก็คือเป็นการจัดการระบบคุณภาพ
พี่ตายมองไม่เห็นเลย
ที่จะทำให้แต่บริแต่แต่ของบริษัทค่ะ อย่างเช่นของ ไอ เอส โอ ก็เพื่อให้ได้คุณภาพของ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 โรงงาน จะมี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เก้าพันสอง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะอาจารย์ แต่ถ้าเกิดว่าก็เหมือนกับเป็นรางวัลที่ที่ทางบริษัททำขึ้นร่วมกับทางที่ของพนักงาน ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพ ผลิตภาพดี สินค้าที่ส่งออกไป เป็นที่ยอมรับของตลาด ผลการตอบรับมาก็คือว่า เป็นเรื่องคุณภาพ แต่ว่าในเรื่องคุณภาพของบริษัท หรือว่าห้างร้านต่างๆ จะไม่เป็นแค่แบบว่า ผลิตภัณฑ์ดีแค่นั้น จะเป็นเรื่องของเรื่องของเอ่อห้าสอ ความรักษาเอ่อการรักษาความสะอาด แล้วก็การปฏิบัติงานที่ถูกต้องและก็เหมาะสมค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็กลุ่มที่เจ็ดก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้นะคะ